สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้มาตอบคำถามหุ้น SMPC นะครับ เรามาดูกันนะครับก่อนไปก็โฆษณานะครับ ประกันนะครับทุกประเภทนะครับประกันชีวิตประกันรถ นะครับพรบต่างๆนะครับวินาศภัยนะครับ ก็ทักไลน์กันเข้ามานะครับหรือใครจะทำเป็นอาชีพเสริมก็แอดไลน์กันเข้ามานะครับมาพูดคุยทักทายนะครับ สอบถามรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดู SMPC บริษัทสหมิตรถังแก๊สจำกัดมหาชนนะครับก็ วันนี้วันที่ 18 ราคา 13 บาท 10 สตางค์ นะครับ สหมิตรถังแก๊สนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วก็คือน่าจะเป็น ทำธุรกิจด้านถังแก๊สนะครับเรามาดูกันว่าเป็นไงครับราคา ไปดูข่าวหัวข้อข่าวก่อนนะครับ ก็มีผลดำเนินงานแล้วก็คำอธิบายนะครับ ผมก็กดเข้าไปดูผลดำเนินงานนะครับ เติบโตนะ 1.16 เพิ่มเป็น 1.36 นะครับ ถ้าเราคูณด้วยกำไรต่อหุ้นคูณด้วย PE นะเราก็จะได้พื้นฐานที่ 13.60 บาท ครับ 13.60 บาทนะครับว่าราคา ตอนนี้นะครับก็ถือว่าต่ำกว่าพื้นฐานนะ เพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่าพื้นฐานเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูมิติอื่นๆประกอบกันนะครับแต่เอาเป็นว่าณตอนนี้เราเห็นกำไรต่อหุ้นแล้วปุ๊บเราจะประเมินได้เลยว่า 13 บาทราคานี้โอ้น่าสนใจนะครับน่าสนใจ ถือว่าต่ำกว่าพื้นฐานทีนี้เราก็ไปดูต่อนะครับว่าคำอธิบายเขาเป็นไงนะครับ ก็รายได้จากการขายเพิ่มขึ้นนะครับ 14% ที่เพิ่มขึ้นตามราคาตลาดโลกนะครับเขาบอกว่าเนื่องจากราคาขายเฉลี่ยสูงขึ้น ครับ ราคาขายเพิ่มขึ้นสอดคล้องกับราคาวัตถุดิบก็คือเหล็ก ครับ วันแสดงว่าเหล็กก็คือเป็นต้นทุนของธุรกิจนะครับ สัดส่วนการขายถังนะครับ ราคาสูงเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ปริมาณก็ใกล้เคียงปีก่อนเขาว่างั้นนะครับอาจจะมาเพราะว่าราคาวัตถุดิบ นะครับ แล้วก็ผลกระทบจากปัญหาระวางเรือนะครับ การส่งออกต่างนะครับ แล้วก็ต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับ ราคาขายเพิ่มขึ้นต้นทุนเพิ่มขึ้นกำไรขั้นต้น ทำได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีกำไรอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ จากการขายเศษเหล็ก เนื่องจากการขายเศษเหล็กเพิ่มขึ้นนะครับน่าจะเป็นถังเก่านะคิดว่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขายเศษเหล็กเพิ่มขึ้น นี่ก็คือน่าจะเป็นธุรกิจของเขา แล้วก็มีต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้น ครับภาษีลดลง กำไรนะครับเพิ่มขึ้น100 กว่าล้าน 17% นะครับภาพรวมก็คือถือว่าดูดีนะ นี่คือสรุปอ่านง่ายเลยนะครับคำอธิบายตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราไปดู ratio PE 9 นะครับ 9 เท่าก็ถือว่าโอเค ปันผล 6% โอเค Price per book 2% 2 เท่าก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นสินค้าอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ครับ แล้วก็ ไปดูนะครับตัวธุรกิจ แล้วก็ Product and Service LPG นะครับเป็นถังแก๊สนะครับ นี่คือลักษณะของธุรกิจ เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านตรงนี้นะครับ มันน่าจะชัดเจนกว่าก็คือข้อสารสนเทศนะครับ ผลิตถังแก๊สปิโตรเลียมนะครับปิโตรเลียมเหลวนะครับสำหรับบรรจุก๊าซปิโตรเลียมเหลว LPG นะครับ free float โอเคเลยนะครับ ทำได้ดีทีเดียว รายย่อยถือน้อยนะครับ รายใหญ่ถืออยู่ 20% แล้วก็ คุณปัทมาเองก็ถือว่าเป็นประธานรองประธานนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าของนะ ทีนี้เราก็ไปดูภาพรวมนะครับ สินทรัพย์เองก็ นะครับ เพิ่มขึ้นลดลงนะ แล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ มีลดลงปี62แต่ก็หนี้สินเองเขาก็เพิ่มขึ้นนะ หนี้สินและทุนก็เพิ่มตามงั้นเท่ากับว่า ธุรกิจเขาก็เติบโตนะครับเพิ่มขึ้นทั้งทุนแล้วก็ หนี้สิน รวมเป็นสินทรัพย์ 4,300 ล้าน Market Cap 7,000 ถ้าเราดู Market Cap ตรงนี้ก็จะพบว่าเอ้ยมันก็สูงนะ ราคานี้ก็แอบสูงไป แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันก็เติบโตนะครับ จาก 1,700 1,800 2,100 2,400ส่วนผู้ถือหุ้นเติบโต เพราะฉะนั้นราคานี้ก็อาจจะ ในอนาคตนะ ผมมองว่ามันก็จะเติบโตขึ้นไป ราคานี้ก็อาจจะ ถือว่าไม่แพงนะครับ แล้วก็กำไรต่อหุ้นก็ทำได้ดีนะครับ บาท นะครับ บาทกว่า เลวร้ายสุดก็คือ70 ตังค์ก็คือคูณด้วย PE 10 เท่าก็คือ 7 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานก็คือ 13.6 นะครับ ถึง 7 บาทนี่คือจุดเลวร้ายนะครับ ถ้าเรามองย้อนหลังประกอบกันครับ แล้วก็กำไรสุทธิเขาก็ทำได้ดีเกิน 10% นะครับ ยังคงเพิ่มขึ้นนะ 11 11 แล้วก็เพิ่มเป็น 14% นะผมชอบตัวเลขตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือมันยังคงรักษากำไรได้ดีครับ แต่ถ้ากำไรสุทธิเริ่มลดลงลดลงลดลงเนี่ยอันนี้คือดูไม่ค่อยดีนะครับเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวพฤกษาเนี่ย กำไรต่อหุ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับค่อยๆลดลงเนี่ย อันนี้คือน่ากังวลนะครับ แต่ทีนี้ นะครับ ราคาแถวนี้เองก็ถือว่าสะสมได้ซื้อได้นะครับ นี่คือประเมินพื้นฐานนะครับ แต่ก็ถ้าเรามองในมิติของ Market Cap ก็ นะครับราคาตรงนี้ก็ถือว่าไม่ถูก อยู่ที่ว่าเราตัดสินด้วยปัจจัยอะไรนะครับ ถ้าเรามองด้วยปัจจัยของ Market Cap กับสินทรัพย์เราจะมองว่ามันแพงถูกไหมครับมันก็สูงราคาอาจจะขึ้นไปรอนะครับแต่ถ้าเรามองด้วยกำไรต่อหุ้นนะครับ มองด้วยเรโชต่างก็จะมองว่าเอ้ย ครับ 13.6 บาท นี่คือ 13.3 บาทก็ ถือว่าโซนซื้อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมประเมินร่วมกันนะผมก็จะมองว่าเอ้ย ถ้ามันลงมาแถว แถวเนี้ยนะครับและลงมาเร็วร้ายสุด7บาทนั้นผมก็จะตั้งไว้แถว7บาทเป็นจุดเร็วร้ายสุด นะครับแล้วก็จะแบ่งไม้ทยอยสะสม นะครับนี่ก็คือจุดที่เราประเมิน นะครับ แล้วก็ งบรายละเอียดกำไรนะครับตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นนะดูดีนะนี่คือจุดที่ผมชอบดูนะครับก็คือกำไรเพิ่มขึ้น กำไรสะสมเพิ่มขึ้นก็โอเคนะครับ หนี้สินต่างๆกับทุนก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ทีนี้ พื้นฐานไปแล้วต่อไปเราก็ไปดูเรื่องของกราฟเทคนิคนะครับ โอ้โหกราฟเทคนิคเองก็ แถวนี้เองก็ถือว่าเห็นไหมครับมันก็ คนที่ได้ทุนต่ำนะครับแถวนี้ก็ถือว่าเก็บยาวได้เลยนะครับถ้าเราเห็นงบที่มันเติบโตแบบนี้นะครับ ใครได้ทุนที่ต่ำๆก็เก็บยาว แล้วก็แนวรับนะครับตรงนี้เองก็ถือว่าปักหัวลงนะ indicator นะครับ เกิดแท่งแดงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพักฐานลงมานะครับ แนวรับที่1ก็คือ 11.90 ตรงนี้นะครับ แนวรับที่2 10 บาท แนวรับที่3 9 บาท นะครับ9.50 บาทตรงนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้ก็คือ พื้นฐานนะครับ 13.6 จนถึง7 บาทถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามันลงมาแถวนี้ก็เป็นโซนซื้อแต่ถ้าเรามองจังหวะนะครับ อาจจะแบ่งไม้นะครับตามเส้นเลย แล้วเราก็ดูงบไปเรื่อยๆนะครับทุกๆไตรมาสนะครับว่ามันเสถียรไหมหรือมันเติบโตหรือเปล่านะครับแต่ก็ ทิศทางของหุ้นตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เติบโตเป็นหุ้นเติบโต นี่ก็คือลักษณะธุรกิจ เพราะฉะนั้น ลงมาสะสมขึ้นไปเราไม่ตาม นะครับ เพราะฉะนั้นจุดซื้อก็อย่างที่บอกครับก็คือ11แล้วก็10 10.8 ตรงนี้ตามเส้นนะครับนี่คือกราฟเดือนนะครับ แล้วก็เร็วร้ายสุดผมมองไว้แถวๆ9.40 บาท นะครับ เพราะฉะนั้น ยิ่งถ้ามันลงมาอีกเราก็ซื้ออย่างเดียวนะครับไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะขายนะครับแต่แค่เราอาจจะซื้อในราคาที่เราคิดว่า มันคุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นคุ้มไม่คุ้มก็ปันผลครับดูปันผลตัดสินใจ ตรงนี้ด้วยนะครับ เกิน 5% ได้ 6% เนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับลงมาก็ซื้อเพิ่ม นะครับ แต่ก็ใครได้ ทุนต่ำๆนี่ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะใครที่ทุนต่ำกว่า9บาทตรงนี้ผมมองว่าถือยาวได้เลย ครับ โอเคครับนี่ก็คือหุ้น SMPC นะครับขอทุกท่านใช้วิจารณญาณ ไว้พบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ